น้องเอเซียบอกเลยว่าจัดเลยค่ะ เหมาะสำหรับหนุ่มสาวมหาลัยหรือวัยทำงาน ถือว่าเป็นรถเริ่มต้นของใครหลาย ๆ คนเลยค่ะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่แค่เพียง 4,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ Mitsubishi Mirage 1.2 GLX ปี 2016 ผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,000 บาท กระจังหน้าเป็นโครเมียม ไฟเป็นแบบฮาโลเจน โคมใสกิ้ง ล้อเป็นฝาครอบขนาด 14 นิ้ว เดิมจากโรงงานเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจเปลี่ยนเป็นล้อแม็ก ทางร้านเราก็มีบริการนะคะ ภายในตกแต่งเป็นโทนดำนะคะ พวงมาลัย คอนโซลอยู่ในสภาพดี พร้อมใช้งานค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ถือว่าดีมากนะคะ อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน สำหรับใครที่สนใจนะคะ น้องเอเซียบอกเลยว่าจัดเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ มีช่องเก็บสัมภาระ พอสมควรเลยค่ะ เหมาะสำหรับหนุ่มสาวมหาลัยหรือวัยทำงาน ถือว่าเป็นรถเริ่มต้นของใครหลาย ๆ คนเลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ Mitsubishi Mirage 1.2 GLX ปี 2016 ค่ะ เจ้าคันนี้นะคะ ถือว่าเป็นรถเริ่มต้นของใครหลาย ๆ คนเลยค่ะ เหมาะสำหรับหนุ่มสาวมหาลัยหรือวัยทำงานนะคะ สนนราคาอยู่ที่ 249,000 บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่แค่เพียง 4,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อน้องเอเซียมาได้ที่เบอร์ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อน้องเอเซียมาได้ที่เบอร์ 088-851-7451 ค่ะ หรือจะแอดไลน์นะคะ ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือนะคะคุณลูกค้าสามารถ inbox นะคะ เข้ามาที่เพจกอริลล่าคาร์นวนครค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องเอเซียขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย